ในโลกของฟุตบอลสมัยใหม่ การเปิดบอลจากด้านข้างหรือที่เรียกว่าลูกครอส ยังคงเป็นอาวุธสำคัญในการสร้างโอกาสและทำประตู แม้จะมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น แต่การเปิดบอลที่แม่นยำและการเข้าทำที่เฉียบคมยังคงเป็นเรื่องสำคัญที่ทีมชั้นนำใช้ในการเอาชนะคู่แข่ง นับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว อาร์เซนอลยังคงรักษาความสม่ำเสมอในการสร้างสรรค์ประตูจากลูกครอสได้อย่างต่อเนื่อง และในฤดูกาลนี้ ตัวเลขนับถึงก่อนเกมกับเลสเตอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลทำประตูจากลูกครอสไปแล้ว สิบเอ็ด ประตู ซึ่งหมายความว่าพวกเขาต้องการอีกเพียง เจ็ด ประตูเท่านั้น ก็จะเทียบเท่ากับสถิติของฤดูกาลที่แล้ว ค่าเฉลี่ยการทำแอสซิสต์ ศูนย์จุดห้า ครั้งต่อเกมในฤดูกาลนี้ของพวกเขา นั้นเท่ากับฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นผู้นำของลีกในทั้งสองฤดูกาล แม้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่เฉียบคมเท่าอาร์เซนอลในเรื่องนี้ แต่พวกเขาก็เพิ่งทำประตูจากลูกครอสได้อีกครั้งในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ล่าสุด ทำให้ประตูนั้นเป็นประตูที่ แปด ของพวกเขาที่มาจากลูกครอส ในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลยังต้องการอีก เจ็ด ประตูเพื่อเทียบเท่ากับ สิบห้า ประตูที่พวกเขาทำได้ในฤดูกาลสุดท้ายภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ ส่วนในเยอรมนี ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็นอีกหนึ่งทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำประตูจากลูกครอส ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลนี้ พวกเขายังคงรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูจากลูกครอส ทำให้พวกเขากลายเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของบุนเดสลีกาในด้านนี้ การเปิดบอลจากด้านข้างเพื่อทำประตูดูเหมือนจะเป็นที่นิยมมากขึ้นในลีกฟุตบอลยุโรป แม้ว่าในอดีตจะไม่ใช่วิธีการทำประตูที่มีประสิทธิภาพมากนัก สถิติแสดงให้เห็นว่าจำนวนการเปิดบอลจากด้านข้างเพิ่มขึ้นในพรีเมียร์ลีกและบุนเดสลีกาในฤดูกาลล่าสุด ซึ่งดูเหมือนว่าทีมต่างๆอาจพบกลยุทธ์ใหม่ๆ ที่ทำให้การเปิดบอลจากด้านข้างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากลองพิจารณาการเปิดบอลจากริมเส้นของทีมอย่างอาร์เซนอลหรือลิเวอร์พูล เราจะเห็นได้ว่าพวกเขามีความเชี่ยวชาญในการสร้างสถานการณ์ที่ผู้เล่นของตนเอง มีจำนวนเท่ากันหรือมากกว่าในพื้นที่เป้าหมายของกรอบเขตโทษของคู่แข่ง หากพวกเขารู้ว่ามีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสองคนคอยประกบพื้นที่นั้น พวกเขาก็จะส่งผู้เล่นเข้าไปในบริเวณนั้นสองคน หรือมากกว่าเพื่อเพิ่มตัวเลือกในการรับบอล ยิ่งมีตัวเลือกในการรับบอลมากเท่าไหร่ โอกาสที่การเปิดบอลนั้นจะนำไปสู่การยิงประตูก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีสถิติการครอสบอลสำเร็จสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก และจำนวนการครอสสำเร็จต่อเกมก็สูงที่สุดด้วย ลูกทีมของอาร์เนอร์ ชล็อตทำแบบนี้ ได้โดยการสร้างความได้เปรียบด้วยจำนวนผู้เล่นในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามอยู่เสมอ เราสามารถเห็นรูปแบบเดียวกันนี้ได้จากประตูของอาร์เซนอล เมื่อพวกเขาเปิดบอล พวกเขามักจะสร้างสถานการณ์ สามต่อสาม ในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้าม การมีแนวรุกที่รูปร่างสูงใหญ่อย่างไคฮาแวร์ตและการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาดของเขา บวกกับการเคลื่อนที่ที่ฉลาดฉลาดของผู้เล่นคนอื่นๆ อย่างกาเบรียลเชซุส และกาเบรียลมาติเนลลี่ ทำให้อาร์เซนอลมักทำประตูได้ในสถานการณ์แบบนี้ ไม่ใช่แค่ทีมดังในอังกฤษ แวร์เดอร์เบรเมนทีมจากบุนเดสลีกาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน พวกเขาเป็นทีมที่ทำประตูจากลูกครอสได้มากที่สุด และมีสถิติการครอสบอลสำเร็จสูงที่สุดด้วย เบรเมนเน้นการสร้างความได้เปรียบในกรอบเขตโทษของคู่แข่งเวลาครอสบอล เพราะพวกเขารู้ว่าตัวเองไม่ได้มีนักเตะตัวสูงมากนัก เลยต้องสร้างความได้เปรียบด้วยการมีตัวเลือกในการรับบอลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากมาดูที่การครอสบอลให้เข้าใกล้เขตโทษมากที่สุด นั่นอาจเป็นเรื่องค่อนข้างยาก เพราะอาจไม่ใช่ทุกทีมที่จะมีนักเตะอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งหมายความว่าไม่ใช่ทุกทีมจะมีผู้เล่นที่สามารถเปิดบอลได้อย่างแม่นยำจากทุกพื้นที่ในสนาม ดังนั้นหลายทีมจึงต้องสร้างสถานการณ์ที่ให้การเปิดบอลนั้นมีความอันตรายยิ่งขึ้น หลายทีมกำลังพยายามเปิดบอลให้ใกล้กับเขตโทษมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยผู้เล่นมักจะส่งบอลเข้ามาในบริเวณขอบเขตโทษ หรือให้ใกล้กับขอบเขตโทษมากๆ นั่นก็เพื่อให้การเปิดบอลนั้นทั้งอันตราย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทอมววินเคยบอกถึงประเด็นนี้ไว้ในบทความของเขากับ The Athletic เมื่อ สี่ ปีก่อนว่าการเปิดบอลในลักษณะนี้ มีโอกาสนำไปสู่การทำประตูได้มากที่สุด หากดูที่ภาพโซนการเปิดบอลของอาร์เซนอลจะเห็นว่าผู้เล่นของพวกเขามักจะเปิดบอลใกล้กับขอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางปีกซ้าย ซึ่งเมื่อรวมกับจำนวนผู้เล่นในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้าม จะเห็นได้ว่าอาร์เซนอลสร้างลูกครอสที่อันตรายอย่างสม่ำเสมอ ในศึกบุนเดสลีกาเราจะเห็นรูปแบบการเล่นที่คล้ายคลึงกันนี้ได้จากทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของชาบีอลอนโซ พวกเขาขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เน้นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ half space อย่างมีประสิทธิภาพ และจากข้อมูลการเปิดบอลจากด้านข้าง เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาส่งบอลจากพื้นที่ half space บริเวณใกล้เขตโทษอย่างสม่ำเสมอ จากแผนผัง เราจะเห็นได้ว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเน้นการเปิดบอลจากริมเส้นเป็นหลัก และด้วยการที่อเล็กกริมันโดและเจเรมี่ฟริมปง เป็นสองผู้เล่นที่มีสถิติการเปิดบอลสูงสุดในลีก จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ทีมของพวกเขาสร้างโอกาสจากการเปิดบอลได้อย่างต่อเนื่อง อย่างที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าลิเวอร์พูลกำลังเพิ่มจำนวนการเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษมากขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่า คือพวกเขามักจะเล็งเป้าหมายไปที่กรอบเขตหกหลา ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดเล็กภายในกรอบเขตโทษ อาร์เนอร์สล็อตโค้ชของทีมดูเหมือนจะรู้ดีว่า พวกเขาสามารถสร้างโอกาสได้มากขึ้นจากการเปิดบอลเข้าไปใกล้ประตูมากขึ้น ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าโอกาสในการทำประตูจะสูงขึ้นเมื่อยิงจากระยะใกล้ ลองดูที่พื้นที่การเปิดบอลของลิเวอร์พูลแล้วจะเห็นว่าพวกเขามักจะเปิดบอลเข้าไปในเขตหกหลา และก็ทำได้สำเร็จเสียด้วย ในความเป็นจริง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ แอนดี้โรเบิร์ตสัน และโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เปิดบอลเข้าไปในเขตโทษรวมถึงกรอบหกหลาได้ดีที่สุดในลีกด้วย ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่สร้างสถิติการทำประตูในกรอบเขตโทษได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ การสร้างสรรค์โอกาสใกล้ๆปากประตูคือหนึ่งในเหตุผลสำคัญ ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นทีมที่มีเกมรุกดุดันที่สุดในลีก และแนวรุกของพวกเขาก็ดูอันตรายอยู่เสมอ ทีมอย่าง ฟา เอฟ เบ สตุตการ์ดเป็นตัวอย่างที่ดีในบุนเดสลีกา แบ็กซ้ายของทีมอย่างมักซิมิเลียน มิทเทนสตัดเป็นผู้เล่นที่เปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษมากที่สุดในลีก เขาทำไปแล้วถึง ยี่สิบสอง ครั้งในฤดูกาลนี้คิดเป็น หนึ่งจุดสามแปด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที หนึ่งในแอสซิสต์ของเขามาจากการเปิดบอลเข้าไปในกรอบ หก หลา และอัลเมดิน เดมิโรวิกโฉบเข้ามายิงประตูใส่แวเดอร์เบรเมนอย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือลูกครอสที่เป็นเอกลักษณ์ของมิทเทนสตัดและกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาในการเล่นให้กับสตุตการ์ด นักเตะอย่างมิทเทนสตัดช่วยให้สตุตการ์ดสร้างโอกาสในการทำประตูได้มากขึ้นในบริเวณใกล้กับประตู ในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ มีเพียงไบเยิร์นมิวนิกเท่านั้นที่ทำประตูในกรอบเขตโทษได้มากกว่าสตุตการ์ด ดังนั้นดูเหมือนว่าเซบาสเตียนเฮอร์เนสจะมีความคิดคล้ายๆกับอาร์เนอร์สล็อต นั่นคือการทำให้เกมรุกของทีมอันตรายยิ่งขึ้น ด้วยการมุ่งเป้าไปที่กรอบหกหลาอย่างสม่ำเสมอ ในการแข่งขันฟุตบอล เมื่อทีมต่างๆเปิดลูกครอสเข้าสู่เขตโทษ หนึ่งในเป้าหมายที่ได้รับความนิยมคือเสาสองหรือเสาไกล ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดและได้ผลมากที่สุด เหตุผลสำคัญคือผู้เล่นที่ประจำการอยู่บริเวณเสาไกลมักจะอยู่ในจุดอับสายตาของแนวรับ ทำให้กองหลังป้องกันลูกครอสได้ยาก อาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งทีมที่ใช้กลยุทธ์นี้เวลาเปิดบอล โดยมีกาเบรียล มาติเนลลี่เป็นเป้าหมายหลัก เขามักจะไปประจำการอยู่ที่เสาไกล ไม่ว่าเขาจะเล่นปีกขวาหรือปีกซ้าย เพราะเขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างชาญฉลาดไปอยู่ด้านหลังแนวรับของฝ่ายตรงข้าม เพื่อรอรับบอลในตำแหน่งที่ไม่มีใครประกบ ในขณะเดียวกัน บูกาโยซาก้าที่อยู่ปีกฝั่งตรงข้ามก็มักจะเปิดบอลไปที่เสาไกล ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นตำแหน่งที่มาติเนลลี่รอรับบอลอยู่ นี่คือการประสานงานที่ลงตัว ปีกคนหนึ่งเปิดบอลไปที่เสาไกลในขณะที่อีกคนหนึ่งรอรับบอลอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ทีมชั้นนำเลือกใช้เพื่อสร้างความได้เปรียบในการทำประตู พื้นที่บริเวณเสาไกลมักจะเป็นจุดที่คู่แข่งป้องกันได้ยาก เพราะทีมที่รับมักจะจัดผู้เล่นไปรวมตัวกันบริเวณเสาแรก หรือกึ่งกลางประตู เพื่อป้องกันการเข้าทำจากผู้เล่นที่อยู่ใกล้กับคนเปิดลูกครอส ตัวอย่างตอนที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนพยายามใช้กลยุทธ์นี้ในการเจาะแนวรับของไบเยิร์นมิวนิก โดยการส่งผู้เล่นไปรวมตัวกันที่เสาไกล และพวกเขาก็ทำประตูได้สำเร็จจากจุดนั้นจริงๆ ถ้าคุณเป็นลิเวอร์พูลและคุณมีผู้เล่นอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งเก่งมากๆในการรับบอลและจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม การใช้แผนการบุกไปที่เสาไกล จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อซาลาห์อยู่ในตำแหน่งที่คู่ต่อสู้มองไม่เห็น ทำให้เขาสามารถรับบอลได้อย่างอิสระ การเปิดบอลจากด้านข้างหรือที่เรียกกันว่าการครอสนั้นเคยได้รับความนิยมอย่างมากในอดีต ก่อนที่จะแผ่วหายไปพักหนึ่ง แต่ในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา การครอสได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของการสร้างสรรค์โอกาสทำประตูอีกครั้ง เราได้เห็นสถิติที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าสนใจในสองลีกชั้นนำของโลกอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษและบุนเดสลีกาเยอรมนี โดยเฉพาะเมื่อทีมหัวตารางอย่างอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่างหันมาใช้การครอสอย่างจริงจัง และประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนลูกครอสให้กลายเป็นประตูสำคัญ ปัจจุบันทีมต่างๆได้พัฒนาวิธีการใช้ประโยชน์จากการครอสอย่างเต็มที่ พวกเขาสามารถสร้างสรรค์หรือพัฒนาจังหวะ และวิธีการเล่นที่หลากหลายเพื่อเจาะแนวรับคู่ต่อสู้ ทีมเหล่านี้รู้ดีว่าจะจัดการกับความเสียเปรียบจากจำนวนผู้เล่นในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างไร รวมถึงวิธีการสร้างความได้เปรียบในพื้นที่เสาสอง ซึ่งกลายเป็นเป้าหมายหลักของการครอส เพราะเป็นจุดบอดที่แนวรับคู่แข่งมักมองข้ามไป การครอสบอลบริเวณใกล้กรอบเขตโทษ จึงเป็นอาวุธเด็ดในการสร้างโอกาสทำประตู และทีมชั้นนำมากมายก็ใช้กลยุทธ์นี้อย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนว่ากรอบเขตโทษยังคงเป็นเป้าหมายหลักของการครอสอยู่เสมอ และการส่งบอลให้เข้าใกล้ประตูมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็ย่อมเพิ่มโอกาสในการสร้างสรรค์โอกาสทอง ด้วยวิธีการสร้างสรรค์โอกาสจากการครอสที่หลากหลายนี่เอง ทำให้การครอสยังคงเป็นกลยุทธ์ที่คุ้มค่าที่จะนำมาใช้ และเป็นอีกหนึ่งในเคล็ดลับความสำเร็จของทีมชั้นนำทั่วโลก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ